ครับก็สวัสดีครับนะครับบทนี้เราจะมาทำการแนะนำวงจรที่ใช้นะครับ ในการติดต่อนะครับ อาร์ เอส สองสามสอง นะครับเราก็ใช้วงจรนะครับ ติดต่อกับคอมพิวเตอร์นั่นเองนะครับตรงนี้เป็น ดี บี เก้า นะครับที่เมาส์ชี้นะครับ ตรงนี้เป็น ไอ ซี นะครับ ชื่อว่า แม็ก สองสามสอง นะครับ ไอ ซี เบอร์ แม็ก สองสามสอง นะครับส่วนนี้ก็คือไมโครคอนโทรลเลอร์ของเรานะครับ ทีนี้มาดูวงจรจุดแรกก่อนนะครับก็คือวงจรรีเซ็ตนะครับต่อตามนี้นะครับ วงจรรีเซ็ตนะครับก็มีสวิตช์นะครับมี C นะครับอิเล็กโทรไลต์นะครับ ก็ หนึ่ง ไมโครฟารัดนะครับ ทนแรงดันได้ห้าสิบโวลต์นะครับก็ไปซื้อ C ตามนี้นะครับต่อ อาร์ หนึ่ง เค นะครับลง ground นะครับ แล้วก็ต่อตามรูปนี้นะครับอันนี้คือ C แบบนะครับ capacitor แบบเซรามิกนะครับก็คือเอาไว้ต่อเพื่อ ที่จะนะครับบายพาส สัญญาณความถี่สูงลง ground นั่นเองก็คือเอาไว้ป้องกันนั่นเองนะครับตรงนี้นะครับก็ต่อตามนี้นะครับต่อรีเซ็ต แล้วก็ขารีเซ็ตก็คือขาที่เก้านั่นเองนะครับก็ต่อตามนี้นะครับ ส่วน วงจรอันถัดไปนะครับที่ให้ดูนะครับ ก็จะเป็นนะครับคริสตัลนะครับจุดที่สองนะครับคริสตัลคริสตัลคริสตัลนะครับ ก็นะครับคริสตัลนะครับก็ต่อตามนี้นะครับเราใช้คริสตัล สิบเอ็ดจุดศูนย์ห้าเก้าสอง เมกะเฮิรตซ์นะครับ ในชุดหนึ่งชุดสองเนี่ยเราใช้ สิบสอง เมกะเฮิรตซ์นะครับถ้าใครต่อเอาไว้ สิบสอง เมกะเฮิรตซ์ในชุดหนึ่งชุดสองก็แค่คุณถอดคริสตัลออกมาแล้วคุณก็เอา เอ่อ สิบเอ็ดจุดศูนย์ห้าเก้าสอง เมกะเฮิรตซ์ใส่ลงไปแทนนะครับคริสตัลนะครับก็ต่อตามนี้นะครับต่อเข้าขาสิบแปดกับขาสิบเก้าแล้วก็ต่อ C แบบเซรามิกนะครับสามสิบสามพิโคฟารัดนะครับทั้งสองข้างนะครับ ก็ต่อตามนี้นะครับ ทีนี้นะครับทีนี้ทีนี้ ทีนี้มาดูการต่อสวิตช์นะครับการต่อสวิตช์ การต่อสวิตช์ นะครับก็ เหมือนกับชุดที่หนึ่งกับชุดที่สองนะครับไม่ต้องแก้ใดๆทั้งสิ้นนะครับต่อสวิตช์ ก็นะครับก็มีสวิตช์อยู่สองอันนะครับก็คือ เอส หนึ่ง เนี่ยนะครับเข้าพอร์ตสามขาสองนะครับส่วน เอส สอง นะครับเข้าพอร์ตสามขาสามนะครับ เมื่อเรายังไม่กดสวิตช์เป็นยังไงครับตอนที่เราปล่อยสวิตช์อยู่นะครับสัญญาณห้าโวลต์นะครับก็เข้ามานะครับแล้วก็เข้าไปทางขานะครับ ก็คือนะครับถ้าเราไม่กดสวิตช์ก็คือจะมีสัญญาณห้าโวลต์เข้าทางพอร์ต ที่เราต่ออยู่กับสวิตช์นะครับก็ในกรณีก็คือพอร์ตสามขาสองกับพอร์ตสามขาสามนั่นเองนะครับเมื่อเรากดปุ๊บนะครับห้าโวลต์ก็วิ่งมานะครับกดปุ๊บตรงนี้ปล่อยนะครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บนะครับสวิตช์ก็ช็อตลง ground นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ขาขาที่ต่ออยู่กับสวิตช์ก็คือจะมี logic ศูนย์โวลต์หรือ logic ศูนย์นั่นเองเมื่อเรากดสวิตช์นะครับขา ขาที่ต่ออยู่กับสวิตช์ก็จะมี logic ศูนย์นั่นเอง หรือศูนย์โวลต์นั่นเองนะครับ ส่วนถ้าเราปล่อยสวิตช์ก็ห้าโวลต์นี้เข้ามาที่ขานะครับ ก็คือก็คือจะมี logic หนึ่งหรือมีห้าโวลต์ต่อเข้ากับขาสวิตช์เมื่อเมื่อเราปล่อยสวิตช์อยู่นะครับ ก็ logic ห้าโวลต์ก็จะมีแรงดันเข้ามาทางขาของสวิตช์เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อกดนะครับ logic ก็จะเป็นศูนย์นั่นเองนะครับ เมื่อเราปล่อยสวิตช์ logic ก็จะเป็นหนึ่งนั่นเองนะครับสวิตช์ สวิตช์ก็ต่อตามนี้นะครับ ต่อตามนี้ นะครับ ทีนี้มาดูนะครับ มาดูมาดู มาดูวงจร อาร์ เอส สองสามสอง แต่แต่ก่อนอื่นนะครับห้าโวลต์อย่าลืมนะครับ ตรงจุดนี้ดูเมาส์นะครับห้าโวลต์ต้องต่อเข้ากับขา สามสิบเอ็ด ของ ไอ ซี ด้วยนะครับ เพื่อที่จะแสดงว่านะครับเราจะใช้ ROM ภายใน ไอ ซี นะครับ เราจะใช้ ROM ภายในไมโครคอนโทรลเลอร์นั่นเองนะครับ ซึ่งไมโครคอนโทรลเลอร์ของเราก็จะเป็นเบอร์ เอ ที แปดเก้าสี่ห้าสอง นะครับ เราจะใช้ ROM ข้างในนะครับ ก็ต่อ ห้า โวลต์เข้ามา ไอ ซี มันก็จะรับรู้เองนะครับว่าเราจะใช้ ROM ภายในนั่นเองที่มีอยู่ แปด เค หรือ แปดพัน ไบต์นั่นเองนะครับ ตรงจุดนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ ต่อ ห้า โวลต์เข้าขา อี เอ ด้วยนะครับ หรือขา สามสิบเอ็ด ของของตัวไมโครคอนโทรลเลอร์นั่นเองนะครับ เพื่อที่จะให้ไมโครไมโครคอนโทรลเลอร์รับรู้ว่าเราจะใช้ ROM หรือ flash ROM ข้างในนั่นเอง ซึ่งมีอยู่ แปด เค นะครับ นั่นเองนะครับ ทีนี้มาดูวงจร อาร์ เอส สองสามสอง ครับ ก็วงจร อาร์ เอส สองสามสอง หรือ Serial Port นะครับ การสื่อสารของเรานะครับ ก็จะมีอยู่ สอง ขานะครับ ก็คือขา ที เอ็กซ์ กับขา อาร์ เอ็กซ์ ตรงนี้นั่นเองนะครับ คือถ้าเกิดว่าขาตัวนี้นะครับ ก็ทำได้ สอง หน้าที่ก็คือเป็นพอร์ตสามขาศูนย์หรือพอร์ตสามขาหนึ่งด้วย แต่ในเมื่อเราใช้เป็น การสื่อสารแบบพอร์ตอนุกรมหรือพอร์ต อาร์ เอส สองสามสอง เนี่ยนะครับ ขาตรงนี้ก็จะกลายเป็นขา อาร์ เอ็กซ์ กับ ที เอ็กซ์ ไปโดยปริยายนะครับ ก็จะไม่ไม่ทำหน้าที่พอร์ตสามขาศูนย์หรือพอร์ตสามขาหนึ่งอีกต่อไปแล้วนะครับ ไอ ซี มันจะรู้เองนะครับ มันก็จะทำหน้าที่ขาเป็นขา ที เอ็กซ์ กับขา อาร์ เอ็กซ์ ไปโดยปริยาย ขา ที เอ็กซ์ คือขาอะไรครับ ที เอ็กซ์ ก็คือนะครับแทนคำว่า transmission นั่นเองนะครับ ก็คือเวลาเราส่งข้อมูลนะครับ เราก็ส่งออกทางขา ที เอ็กซ์ นะครับ ขาขา ที เอ็กซ์ ออกมานะครับ ข้อมูลก็จะวิ่งออกมานะครับ ข้อมูลก็จะมาเข้ากับขา ที เอ็กซ์ ของนะครับชิป แม็ก สองสามสอง ซี พี อี ตัวนี้นะครับ เข้ามาปุ๊บนะครับ แล้วก็ออกทางขา ที เอ็กซ์ นะครับ ไอ ซี ตัวนี้เอาไว้ปรับ สัญญาณนะครับ ไอ ซี Max สองสามสอง เอาไว้ปรับสัญญาณให้สัญญาณที่ใช้กับคอมพิวเตอร์เนี่ยเข้าเข้ากันได้กับสัญญาณที่ ส่งออกหรือรับเข้าของขาไมโครคอนโทรลเลอร์นั่นเอง ก็คือปรับสัญญาณ ที เอ็กซ์ อาร์ เอ็กซ์ ตรงนี้นั่นเองนะครับ เพื่อให้เข้ากับสอดคล้องกับแรงดันของที่ใช้ในสัญญาณคอมพิวเตอร์นั่นเองนะครับ ขา ที เอ็กซ์ เราก็ใช้ส่งออกมานะครับ ขา ที เอ็กซ์ ก็ออกมาจากไมโครคอนโทรลเลอร์แล้วก็เข้ามาที่ขา สิบ นะครับ ของ Max สองสามสอง นะครับ แล้วก็ออกไปที่ขา เจ็ด นะครับ ที่ขา เจ็ด แล้วก็ออกไปเรื่อยนะครับ ออกไปออกไปออกไปนะครับ ดูเมาส์นะครับ ออกไปออกไปออกไปนะครับ ออกไป นะครับขา ที เอ็กซ์ ก็เข้ามานี้นะครับออกออกนี้นะครับออกไปปุ๊บปุ๊บแล้วก็ออกไปที่ขาสี่นะครับ ของนะครับเอ่อ ดี บี เก้า นะครับตัวตัวเมียนะครับ ก็ออกไปทางขา ดี บี เก้า ที่เป็นขาสี่นะครับแล้วก็จะไปโชว์หน้าจอคอมนั่นเองว่าเราได้ส่งอะไรไปให้คอมพิวเตอร์นะครับส่วนฝั่งรับก็เหมือนกันนะครับคอมพิวเตอร์ก็จะส่งข้อมูลให้เรานะครับผ่านทางขา อาร์ เอ็กซ์ ตัวนี้นะครับไหลไหลไหลมานะครับเข้า อาร์ เอ็กซ์ ปุ๊บ มาตัวเป็นมาผ่าน ไอ ซี Max สาม Max สองสามสอง นะครับเพื่อปรับแรงดันต่างๆนะครับให้เข้ากับไมโครคอนโทรลเลอร์แล้วก็ออกมานะครับที่ขาเก้านะครับของ Max สองสามสอง ออกมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บก็วิ่งมานะครับก็จะมาเข้าขา อาร์ เอ็กซ์ ของ Microcontroller Microcontroller ก็จะรับรู้ว่าอ๋อคอมพิวเตอร์ได้ส่งสัญญาณอะไรมาให้เรานั่นเองนะครับก็รับสัญญาณทางขา อาร์ เอ็กซ์ ส่งสัญญาณออกไปทางขา ที เอ็กซ์ นั่นเอง ที เอ็กซ์ ก็คือใช้ส่งสัญญาณนะครับใช้ส่งข้อมูลให้คอมพิวเตอร์นะครับขา อาร์ เอ็กซ์ ก็คือขาที่รับข้อมูลจากคอมพิวเตอร์นะครับ เราจะส่งข้อมูลออกไปอย่างไรและเราจะรับข้อมูลออกไปอย่างได้อย่างไรนะครับก็เดี๋ยวเราจะเรียนกันในบทถัดๆไปนั่นเองนะครับซึ่งเป็นจุดประสงค์ใหญ่ของเรานะครับก็คือการรับการส่งสัญญาณผ่านทางขา ที เอ็กซ์ อาร์ เอ็กซ์ นะครับในรูปแบบของ อาร์ เอส สองสามสอง นั่นเองนะครับ ก็เท่านั้นเองนะครับก็เท่านั้นเองก็คือเวลาเราจะส่งเราก็ส่งสัญญาณออกทางขา ที เอ็กซ์ นะครับเวลาเรารับเข้ามารับเข้าทางขา อาร์ เอ็กซ์ นั่นเองนะครับก็นะครับขา ที เอ็กซ์ กับขา อาร์ เอ็กซ์ ก็คือการรับการส่งข้อมูลเนี่ยนะครับแยกเป็นอิสระจากกันนั่นเองนะครับในกรณีนี้นะครับก็บทนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับแนะนำวงจรเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับ ก็นะครับใครมีปัญหานะครับการต่อวงจรเดี๋ยวเรา เอ่อชีตของวงจรเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราจะแถมไปกับ ซี ดี นะครับ ชีตวงจรไม่ต้องกลัวนะครับใครดูไม่ทันหรือว่าดูดูแล้ว ผมเลื่อนภาพเร็วเกินไปอะไรยังไงนะครับ ก็ นะครับ ก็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 เดี๋ยวจะดูจะมีชีตแถมไปให้อีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะมีชีตแถมไปให้อีกทีหนึ่ง นะครับก็ไอ้นี้ก็คือเป็นไมโครคอนโทรลเลอร์ของเรานะครับเราใช้เบอร์ Atmel นะครับ เอ ที แปดเก้า ซี ห้าสอง นั่นเองถ้าเบอร์นี้ไม่มีขายนะครับไปเปลี่ยนเป็นใช้เบอร์ เอ ที แปดเก้า เอส ห้าสอง ก็ได้นะครับ เป็น เอส ห้าสอง ก็ได้นะครับก็เหมือนกันนะครับไม่มีอะไรนะครับก็ต่อวงจรตามนี้นะครับ ก็หลักๆนะครับคอนเซปต์ของมันก็คือเราจะส่งข้อมูลผ่านทาง ผ่านออกไปทางขา ที เอ็กซ์ นะครับแล้วก็รับข้อมูลเข้ามาเนี่ยทางขา อาร์ เอ็กซ์ นั่นเองนะครับ ก็ประเด็นเราอยู่ตรงนี้นะครับนั่นเองส่วนสวิตช์เราก็ต่อนะครับไปตามนี้นะครับเดี๋ยวเราว่าสวิตช์เราจะใช้ทำอะไรนะครับเดี๋ยวเรามาเรียนกันบทหลังๆนะครับ ก็นะครับบทนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับแนะนำวงจรเบื้องต้นนะครับ ก็บทนี้ก็สวัสดีครับ